ครับยี่สิบสี่นี้หลวงตา เดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว
ถอดหมวกด้วยนะพี่นะตอนหลวงตาท่านเดินออกมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวธรรมทุกท่านนะครับ หน้าหาวิธี ตาเป็นหลัง on tour พี่น้องจ๋า สาธุ
ผมไลฟ์สดอยู่ครับ
สาธุสาธุครับ ก็มีพี่ๆมาถวายกฎนะครับ
ถวายใช่ไหมครับ ไม่ถวาย
ให้จับจับให้เฉยๆครับหลวงตา ให้หลวงตาจับให้ครับท่านจะเอากลับบ้าน สาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็พี่ๆท่าน ได้นำกฎมาให้หลวงตาท่านได้จับให้
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วไทยนิวทุกทุกท่านนะครับ
รพสตวังใหม่เลย
สาธุครับ ลอตเตอรี่นี่หวยไหมครับ สาธุครับ สาธุ ยกน้ำครับ ยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอถวายเลยนะครับ ยกรอถวายเลยครับ ยกของรอถวายเลยนะครับ เอาเอาหมวกออกด้วยครับ เอาหมวกออกก่อนผ้าผ้าออกก่อนครับที่หัว เอาหมวกออกให้เด็กด้วยนะครับ เอากระเป๋าออกครับกระเป๋าออกครับกระเป๋าออกกระเป๋าเก็บเลยครับกระเป๋าตังเก็บผ้าเก็บก่อนเลยครับผ้าเก็บก่อนนะครับผ้าเก็บเลย ไปนั่งต่อแถวหน้านู้นเลยครับ ไปสอน ยกครับยกของครับยกของ
แต่เป็นท้ายมดแกไม่ได้เดิน
ใช่ครับใช่ ยกครับยกครับ
ผู้หญิงถอย
คุณผู้หญิงหลบหน่อยนะครับ
เว้นระยะนะครับเว้นระยะครับ ยกน้ำขึ้นด้วยยกน้ำขึ้นด้วยครับ
ยกครับยกของนะครับยกของนะครับ ยกครับยก
จับซ้องครับแม่จับไว้จับไว้ครับจับไว้
น้ำขึ้นด้วยครับยกน้ำขึ้นด้วย
ให้หลวงตาใช้พื้นที่เลยนะครับผู้หญิงถอยนะครับผู้หญิงถอยนะครับถอยถอยนะครับถอยนะครับ
ครับ
ผู้หญิงอย่าอยู่ใกล้หลวงตามากเกินไปนะครับ
หลบหน่อยลูกหลบหน่อยครับหลบหน่อยนะครับ จับครับจับน้ำครับจับน้ำจับยกจับรวมกันเลยครับจับเทินกันเลยซ้อนกันเลยครับสาธุครับ ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นถวายครับแพ็คนี้ครับ
เดี๋ยวผู้หญิงเดินห่างหน่อยนะครับ เดินห่างหน่อยนะครับผู้หญิงเดินห่างหน่อยนะครับ อันนี้ซ้อนกันไว้เลยซ้อนกันให้จับไว้นะไม่ต้องยกยกก็ได้ครับ น้ำขึ้นครับยกน้ำ กระเป๋าไม่เข้าออกไป ครับลงมือขอพรนะครับ
ไม่มีอะไร
ถือไว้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 เออสาธุ นั่งตัวตรงๆยกของถวายนะครับนั่งตรงๆยกของถวายไม่ต้องผ้าไม่เหยียบครับ ผ้าไม่เหยียบนั่งตรงๆครับนั่งตรงๆลุงนั่งตรงๆครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ
ตรงๆยกของถวายนั่งตรงๆยกของตานะ